หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางมายังเมืองผีแล้ว ในตอนนี้พระเอกก็ยังไม่สามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ เนื่องโดยที่มันก็มีเหล่าสาวกจากนิกายกุหยิน พวกเขาได้เฝ้าปากทางเอาไว้นั่นเองนะครับ คนนอกเหนือจากนิกายของพวกเขาไม่สามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นได้ แต่พระเอกก็ไม่ได้เป็นกังวลแต่อย่างใด ตัวเขาถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเข้าไปโดยตรง มันก็คงจะต้องมีวิธีในการเข้าไปที่เมืองแห่งนี้ได้เหมือนกันนะครับ พระเอกก็พอจะนึกถึงวิธีนั้นออก ก็คือถามนายน้อยถึงเลยนั่นเอง ซึ่งพระเอกก็ยื่นข้อเสนอให้กับนายน้อยถึงเลยไป แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าข้อเสนอนั้นคืออะไร แต่ทว่านายน้อยถึงเลยก็ยอมรับในข้อเสนอของพระเอกไปนะครับ ถึงไม่อยากจะบอกก็ต้องบอกอยู่ดี เพราะไม่อย่างนั้นจะโดนพระเอกเล่นงานแน่ๆนะครับ หลังจากที่พระเอกได้ข้อมูลจากนายน้อยถึงเลยมาได้ ตัวเขาก็มุ่งเดินทางมายังสถานที่นั้นเลยนะครับ มันก็จะเป็นด้านหลังของเมืองแห่งนี้ แต่มันก็จะมีพลังงานอันมหาศาลคอยไหลเวียนอยู่บริเวณรอบๆนี้เหมือนกันนะครับ พระเอกก็พอจะรู้ในการที่นายน้อยถึงเลยยอมบอกเขาเช่นนี้ ก็เนื่องด้วยสถานที่แห่งนี้มันอันตราย ก็คิดว่าเขาก็คงจะไม่รอดแน่ๆนะครับ แต่ก็คิดผิดไปแล้วนะฮะ เพราะก็ยังมีเทพมิงในการปลดปล่อยพลังครอบคลุมร่างกายของเพกเอาไว้ ก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันที และภาพก็ตัดมาทางด้านของนิกายกูหยิน พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางมาที่จุดสมบัติของนิกายโบราณแล้ว แต่มันก็จะมีผนึกสมบัติที่ถูกผนึกเอาไว้นะครับ พวกเขาก็จะต้องทำลายผนึกก่อนเท่านั้น ถึงจะสามารถเอาสมบัติของนิกายโบราณได้ พวกเขาก็พยายามร่วมมือกันในการทำลายผนึกนั้นไปนะครับ โดยการปลดปล่อยพลังจากคนในนิกายทุกคนนะครับหลอมรวมเข้ากับเลือดของพวกเขาทำการโจมตีไปนะครับ โดยพระเอกที่มุ่งเดินทางมาถึงแล้ว ตัวเขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยตัวตนแต่อย่างใดทำการแอบซ่อนแอบดูอยู่ห่างนะครับ รอโอกาสดีก็พวกเขาก็จะพุ่งเข้าโจมตีไปในภายหลัง เพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของเจ้านิกายกูหยินแล้ว ก็อยู่ในระดับอาณาจักรแห่งการสร้างสวรรค์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาต่อสู้กันจริงๆโอกาสที่จะสามารถเอาชนะได้นั้น มันก็ยากมากๆนะครับรอให้พวกนั้นทำลายผนึกเสร็จเรียบร้อย ก็ค่อยพุ่งเอาไปขโมยเอาทีหลังนะครับ เป็นแผนการของพระเอกที่วางเอาไว้แล้วเรียบร้อย แถมก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้ทางฝั่งของกลุ่มนิกายกูหยินเอง หลังจากที่พวกเขาร่วมมือกันในการเข้าโจมตีเพื่อทำลายผนึกไป ในตอนนี้ก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ ผนึกก็ถูกทำลายไปแล้วเรียบร้อย ได้ปรากฏก้อนพลังลูกหนึ่งอยู่ตรงหน้าของพวกเขา แต่ทว่าก้อนพลังลูกนั้น มันก็มีความแข็งแกร่งและก็ทรงพลังมากๆนะครับ มันได้ทำการปลดปล่อยร่างวิญญาณร่างหนึ่งได้ปรากฏขึ้นมา จะเป็นร่างของบรรพบุรุษที่พระเอกได้ไปเคยเจอก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เป็นบรรพบุรุษของนิกายโบราณนั่นเอง ในตอนนี้บรรพบุรุษของนิกายโบราณได้ทำการปลดปล่อยพลังสุดแข็งแกร่งออกมา มันเป็นพลังแห่งการกลืนกินนะครับ ดูดซับพลังจากทุกคนที่อยู่ที่นี่ คนที่สามารถป้องกันได้ก็รอดนะครับ แต่คนที่ไม่สามารถควบคุมพลังของตนเองได้ ร่างกายของพวกเขาก็ได้แหลกสลายกลายเป็นปุ๋ยผง เนื่องโดยที่พลังก็ดูดซับไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ จึงทำให้เจ้านิกายกูหยินเอง ตัวเขาก็ตกใจมากพอสมควร พลังนี้เป็นพลังที่แข็งแกร่งมากๆ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่พวกเขาจะสามารถเอาพลังนี้มาอยู่ในการครอบครองได้ ก็คงจะต้องคิดหาวิธีในภายหลังนะครับ และภาพก็ตัดมาทางด้านของกลุ่มของตระกูลชิง จะเป็นแม่นางชิงจูนะครับผมภรรยาอนาคตของพระเอกนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นสามารถสัมผัสได้ถึงพลังสุดแข็งแกร่งที่พวยพุ่งออกมาก่อนหน้านี้แต่ก็เป็นเพียงแค่การพวยพุ่งชั่วคราวเท่านั้นนะครับท่านผู้โสประจำตระกูลชิงตัวเขาก็คิดว่าอยากจะมุ่งเดินทางไปตรวจสอบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ทว่าแม่นางชิงจูก็ได้ห้ามเอาไว้นะครับมันเป็นเพียงแค่พลังที่ได้ปรากฏขึ้นมาชั่วคราวมันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะครับเพราะพวกเขาก็คงจะต้องมีภารกิจที่ต้องไปทำก่อนไม่จำเป็นที่จะต้องสนใจเกี่ยวกับพลังที่ได้พวยพุ่งออกมาก่อนหน้านี้นะครับแต่พอเธอนั้นได้มาถึงยังสถานที่หนึ่งเป็นสถานที่สุสานโบราณที่เธอนั้นได้เคยมาเจอก่อนนะครับเป็นสถานที่ที่เธอนั้นได้สมบัติระดับนิพพานมาจนสามารถมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับนิพพานได้นะครับแต่ก็นึกถึงเรื่องราวในอดีตนะฮะในตอนที่ได้ไปเจอกับพระเอกแล้วและก็ได้จุบปะจุบจุบกับพระเอกไปนะครับจนสามารถได้สมบัติระดับนิพพานมาเธอนั้นก็ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตเก่าๆเลยนะครับในตอนนี้พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไปและภาพก็ตัดมาทางด้านของนิกายกูหยินถึงแม้พวกเขาจะสามารถทำลายผนึกได้ก็ตามนะครับแต่ในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าไปเอาสมบัติได้แถมก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เพียงแค่พวกเขาที่มาถึงยังสถานที่แห่งนี้มันก็ยังมีเหล่าจากนิกายอื่นๆนะครับพวกเขาก็มุ่งเดินทางมาถึงแล้วเหมือนกันหลังจากที่สามารถรับรู้ข่าวเกี่ยวกับนิกายกูหยินมาที่สถานที่แห่งนี้เพื่อเอาสมบัติของนิกายโบราณไปเพียงแค่คนเดียวพวกเขาก็ต้องรีบมุ่งเดินทางตามกันมาเลยนะครับเพราะก็ไม่พอใจนะฮะถ้าเกิดว่าเจ้านิกายกูหยินได้รับสมบัตินี้ไปแล้วล่ะก็มันจะเป็นผลร้ายต่อพวกเขาแน่ๆที่จะถูกนิกายกูหยินกลืนกินไปนะครับมาที่นี่เพื่อมาหยุดและก็มาขอส่วนแบ่งของสมบัติพวกนี้นะครับแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตามเจ้านิกายกูหยินตัวเขาก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวแต่อย่างใดในด้านความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ก็อยู่ในระดับอาณาจักรแห่งการสร้างสวรรค์แล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเจ้านิกายทั้งสองก็จะอยู่เพียงแค่ระดับทางชีขั้นสูงสุดเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาชนะเขาได้แน่ๆและเมื่อพวกเขาทั้งสองกลุ่มไม่สามารถพูดคุยกันได้ในตอนนี้ก็ได้พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กันไปนะครับถึงแม้ว่าทั้งสองนิกายจะร่วมมือเข้าโจมตีในการเข้าโจมตีเจ้านิกายกูหยินก็ตามนะครับแต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถเข้าไปชิดติดตัวของเจ้านิกายกูหยินได้ในด้านความแข็งแกร่งถึงแม้ว่าจะห่างกันเพียงแค่อาณาจักรเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าช่องว่างระหว่างอาณาจักรนี้ก็ถือได้เลยว่าสูงมากนะครับจึงทำให้พวกเขาถึงแม้ว่าจะร่วมมือกันไปก็ตามแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะทั้งโสจากนิกายกูหยินได้อยู่ดีแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตามนะครับเจ้านิกายกูหยินตัวเขาก็คิดว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อไปมันจะทำให้ตัวเขานั้นสูญเสียพลังมากสิ่งเดียวที่จะต้องทำในตอนนี้คือต้องอาจจะให้คนพวกนี้ร่วมมือกับเขานะครับก็เลยได้พูดยื่นข้อเสนอให้แก่เจ้านิกายทั้งสองไปถ้าเกิดว่าพวกเราร่วมมือกันแล้วล่ะก็ในการผนึกสมบัตินี้เอาไว้ด้วยกันรับรองได้เลยว่าถ้าพวกเรานั้นทำได้สำเร็จสมบัติทั้งหมดของนิกายโบราณพวกเราก็จะแบ่งกันอีกครั้งหนึ่งและถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถรวบรวมกองกำลังเป็นหนึ่งเดียวได้แม้แต่กระทั่งสีตระกูลใหญ่ก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเราอย่างแน่นอนท่านผู้โสจากนิกายกูหยินจึงได้ยื่นข้อเสนอให้แก่นิกายอื่นๆไปนะครับจึงทำให้เจ้านิกายทั้งสองที่ยินเช่นนี้พวกเขาถ้าเกิดว่าคิดสู้ ก็ยากที่จะสามารถเอาชนะได้แต่ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เจ้านิกายกูหยินพูดเป็นความจริงพวกเขาก็ยอมรับในข้อเสนอนี้เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วไม่มีทางเลือกอื่นและก็ได้ยอมรับในข้อเสนอของเจ้านิกายกูหยินไปในที่สุดนะครับก่อนที่พวกเขานั้นจะได้ร่วมมือกันอีกครั้งในการเข้าโจมตีผนึกของพลังจากนิกายโบราณไปแต่ในจังหวะนั้นเองพระเอกก็ได้ปรากฏตัวมาอย่างหล่อเท่นะครับทำการป้องกันการโจมตีของคนพวกนั้นเอาไว้ขัดขวางไม่ให้พวกเขาสามารถผลึกพลังนี้ได้สมบูรณ์แบบนะครับก่อนที่พระเอกจะได้พุ่งเข้าไปในการใช้โอกาสนี้ขโมยเอาสมบัตินี้ไปนะครับจึงทำให้เจ้านิกายกูหยินที่เห็นตัวเขานั้นก็ไม่ได้คิดที่จะขัดขวางพระเอกแต่อย่างใดเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้ก็อยู่เพียงแค่อาณาจักรสร้างชีเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเอาสมบัตินี้ไปได้อย่างแน่นอนแต่มันก็ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดนะครับเนื่องด้วยที่พระเอกนั้นได้ถูกยอมรับจากเจ้านิกายโบราณแล้วเรียบร้อยกลายเป็นลูกศิษย์ของเจ้านิกายโบราณสมบัตินี้ก็จะเป็นสมบัติของเจ้านิกายโบราณคนเก่านะครับพระเอกก็เลยสามารถนำเอาสมบัตินั้นออกไปได้ก็เรียกเลยว่าพระเอกรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เลยนะครับแต่คิดแล้วว่าพวกเขานั้นจะยอมในตอนนี้ก็พยายามที่จะสั่งให้คนของเขาในการเข้าโจมตีเพื่อขัดขวางกับพระเอกเอาไว้โดยคนที่มีความแค้นกับพระเอกที่สุดมันก็จะเป็นท่านอุโสเชาผู้นี้แน่ครับผมก่อนหน้านี้ถูกพระเอกตบมาก่อนนะครับในตอนนี้พอมาเห็นพระเอกก็อยากจะแก้แค้นล้างแค้นพระเอกคืนพยายามพุ่งเข้าไปในการโจมตีพระเอกนะครับแต่ทว่าความแข็งแกร่งของพระเอกที่เพิ่มขึ้นในตอนนี้พระเอกทำการซัดไปเพียงแค่หมัดเดียวเท่านั้นนะครับก็เรียกกันเลยว่าท่านโซเฉาถูกการโจมตีของพระเอกจนลอยกระเด็นหมดสภาพกันไปเลยทีเดียวนะครับพระเอกก็ต้องรีบพุ่งออกไปจากที่นี่เหมือนกันแต่คิดเลยว่าเจ้านิกายกูหยินนั้นจะยอมตัวเขาก็เลยสั่งให้คนของเขาทุกคนทำการโจมตีจับตัวพระเอกมาให้จงได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตายจับมาให้ได้เหมือนเดิมแน่ตอนนี้ก็ได้ประกาศบอกกับเจ้านิกายคนอื่นไปเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตระกูลของพวกเขาถ้าเกิดว่าใครคิดกล้าที่เข้ามาแทรกแซงแล้วล่ะก็และก็คิดที่จะช่วยลินตงผู้นั้นรับรองได้เลยว่าข้านาจะไม่ไว้หน้าพวกเจ้าอย่างแน่นอนก่อนที่พวกเขาจะมุ่งเดินทางตามพระเอกไปนะครับซึ่งเจ้านิกายคนอื่นที่ยินเช่นนี้ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะรู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเจ้านิกายกูหยินได้รับสมบัตินั้นไปแล้วล่ะก็มันจะเป็นหายนะครั้งใหญ่ต่อนิกายอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับแต่พวกเขาก็ทำได้เพียงแค่ภาวนาไปให้พระเอกนั้นสามารถเอาสมบัตินั้นหนีรอดออกไปได้มันก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาเหมือนกันนะครับทางด้านของพระเอกเองก็เหมือนกันถึงแม้พระเอกจะสามารถหนีรอดออกมาได้ในตอนนี้ก็ไม่ง่ายอย่างที่พระเอกคิดนะครับเพราะมันก็ยังมีเจ้านิกายกูหยินรวมถึงสาวกของคนอื่นๆจากนิกายกูหยินนั้นได้ทำการตามพระเอกมาติดๆนะครับจนพระเอกในตอนนี้ไม่สามารถหนีรอดได้อีกต่อไปเพราะพวกเขาสามารถตามพระเอกมาได้ทันแล้วท้าวโสทั้งสองของนิกายกูหยินก็พยายามเข้าโจมตีพระเอกไป ด้วยพลังหุ่นลักของเขานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหุ่นลักระดับสูงก็ตามนะครับพระเอกไม่ได้เกรงกลัวเพราะตัวเขาก็มีหุ่นลักเหมือนกันเป็นระดับที่สูงกว่าอีกด้วยได้ทำการโจมตีสวนกลับไปนะครับซึ่งหุ่นลักของพระเอกก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งมากๆสามารถต่อกรกับหุ่นลักของทัพโสจากนิกายกูหยินได้ถึง2ตัวเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของทัพโสจากนิกายกูหยินทั้งสองคนพวกเขาก็ได้ร่วมมือกันอีกครั้งในการพุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับพระเอกป่านะครับถึงแม้พระเอกจะพอมีพลังในการสามารถต่อสู้และก็ปะทะพลังกับทั้งโสทั้งสองได้ก็ตามนะครับแต่ในตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่พระเอกคิดแล้วเพราะเนื่องด้วยที่เจ้านิกายกูหยินรวมถึงสาวกคนอื่นของนิกายกูหยินได้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งนี้ล้อมรอบตัวพระเอกเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับไม่มีทางที่จะสามารถหนีรอดออกไปจากได้อีกต่อไปเจ้านิกายกูหยินก็ได้บอกกับพระเอกไปเลยถ้าเกิดว่าเจ้ายอมมอบสมบัติระดับสร้างสวรรค์มาให้แก่ข้าเป็นสมบัติที่เจ้าได้มาก่อนหน้านี้รับรองได้เลยว่าข้าจะยอมให้เจ้านะมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่เหมือนกันแต่ทว่าพระเอกก็ไม่ยอมนะครับตัวเขาไม่ยอมที่จะมอบสมบัติไปให้อยู่แล้วถึงแม้ว่าจะต้องสู้จนตัวตายในวันนี้ก็จะยอมตายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีดวงดีนะฮะในตอนนี้เสือไฟของพระเอกมันก็ได้มุ่งเดินทางมาถึงแล้วมาพร้อมกับนายน้อยถึงเลยนะครับเป็นลูกชายของท่านโสผู้นี้เจ้านิกายกูยินนั่นเองนะครับซึ่งพระเอกก็ได้จับนายน้อยถึงเลยเป็นตัวประกันถ้าเกิดว่าเจ้านะไม่ยอมที่จะปล่อยข้าออกไปจากที่นี่แบบมีชีวิตรอดรับรองข้าจะจัดการฆ่าลูกชายของเจ้าแน่ๆจึงทำให้ทำโสจากนิกายกู้ยินนะครับตัวเขานั้นที่เห็นลูกชายของเขามาอยู่ตรงหน้าถ้าเกิดว่าตุกติกเพียงแค่เล็กน้อยลูกชายของเขาได้ตายแน่ๆนะครับแต่สิ่งที่เขานั้นต้องการมันก็คือสมบัตินะครับไม่ได้ต้องการลูกชายแต่อย่างใดในตอนนี้ไม่สนคำพูดพระเอกนะครับได้ทำการควบคุมดาบของเขาเขาโจมตีแทงทะลุกลางหลังของพระเอกไปแบบเต็มๆไม่ได้เพียงแค่ทะลุพระเอกนะครับก็ยังแทงทะลุลูกชายของเขาไปอีกด้วยในตอนนี้ก็เรียกได้แล้วว่าลูกชายนี้สาหัสกันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่พระเอกจะต้องรีบพุ่งหนีออกไปจากที่นี่ไปเหมือนกันนะครับถึงแม้พระเอกจะได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีก่อนหน้านี้ก็ตามแต่ตัวเขานั้นก็ยังมีพลังพอในการรอดออกไปได้พยายามพุ่งหนีออกไปจากที่นี่แต่ทว่าเจ้านิกายกูยินไม่ยอมอยู่แล้วนะครับตัวเขาพยายามพุ่งตามพระเอกไปเพื่อทำการโจมตีจัดการพระเอกและก็ขโมยเอาสมบัติของพระเอกหมดมาอยู่ในการครอบครองของเขานะครับจนพระเอกในตอนนี้ก็มาถึงทางตันแล้วเรียบร้อยนะครับไม่สามารถหนีรอดได้อีกต่อไปเพราะทางข้างหน้าของเขามันก็จะเป็นหน้าผาแห่งเปลวเพลิงถ้าเกิดว่าเข้าไปในหน้าผานี้โอกาสที่ตัวเขานั้นจะรอดมันก็น้อยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ายืนหยัดต่อสู้กับเจ้านิกายกูหยินโอกาสที่เขานั้นจะรอดมันก็น้อยเหมือนกันนะครับไม่มีทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะครับแต่ทว่าพระเอกก็ได้เลือกแล้วนะฮะยืนหยัดที่จะต่อสู้กับเจ้านิกายกูหยินไปนะครับในตอนนี้พระเอกได้ทำการระเบิดพลังของเขาออกมาเป็นเคล็ดลับวิชาระดับสร้างสวรรค์นะครับเคล็ดลับวิชานิวเทพอสูรในการเข้าโจมตีเจ้านิกายกูหยินไปแต่ทว่าเจ้านิกายกูหยินที่แข็งแกร่งกว่าพระเอกมากนะครับอยู่ในอาณาจักรแห่งการสร้างสวรรค์เลยทีเดียวการโจมตีของพระเอกตัวเขาสามารถป้องกันได้อย่างง่ายดายและก็ยังทำการโจมตีพระเอกสวนกลับจนได้รับบาดเจ็บไปอีกด้วยนะครับจนพระเอกในตอนนี้ก็เรียกเลยว่าแทบที่จะไม่มีแรงต่อสู้อีกแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ต่อไป เกรงว่าก็อาจจะถูกเจ้านิกายกูหยินฆ่าตายแน่ๆพระเอกก็เลยได้ตัดสินใจพาเสือไฟของเขามุ่งเดินทางเข้าไปที่หน้าผาแห่งเปลวเพลิงแห่งนี้เลยนะครับจึงทำให้เจ้านิกายกูหยินเองก็ตกใจพอสมควรไม่คิดเลยว่าพระเอกมันจะกล้าบ้าบินขนาดนี้นะครับเขาก็ได้สั่งให้คนของเขาคอยเฝ้าอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ถ้าเกิดว่าไอ้หลินตงคนนั้นได้ปรากฏตัวออกมาให้ทำการจัดการจับตัวมันมาให้จงได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตายก็ตามนะครับจบไปก่อนสำหรับ EP นี้นะครับ EP ที่6นะครับทุกคนสำหรับ EP หน้าเดี๋ยวมาต่อให้จบๆเร็วๆนี้เลยละกันนะครับผมจะมีทั้งหมด12ตอนนะครับตัวเต็มมาถึง12ตอนแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะพยายามที่จะแปลให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับในตอนนี้ก็คือมันแปลไม่ทันนะฮะหลายเรื่องเกินนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย